สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ แอท Rangsit City รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ในรอบสัปดาห์ของเทศบาลนครรังสิตค่ะ และในรอบสัปดาห์นี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ หนึ่ง หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ซอยรังสิตปทุมธานี สิบสี่ ซอย สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีลุปธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิต เป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวเปิดโครงการให้บริการเทศบาลเคลื่อนที่ ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวกฤษฎาพรนาคถนอมรองปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน ทั้งนี้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรี พนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำพนักงานจ้างประชาชนและชมรมต่างๆของเทศบาลนครรังสิตเข้าร่วมโครงการดังกล่าวภายในงานพบกับบูธกิจกรรมหน่วยงานของเทศบาลนครรังสิต หน่วยงานต่างๆจากภาครัฐและภาคเอกชนอาทิบริการตรวจสุขภาพ บริการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขแมวบริการตรวจสภาพและถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์มาให้บริการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด และสินค้าโอท็อปชุมชน วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่ห้องประชุมสัตบุตรชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลนครรังสิต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักงานใหญ่ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ เอ โครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินบริเวณถนนรังสิตปทุมธานี ระหว่างเทศบาลนครรังสิต โดยร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีลุปธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตผู้ลงนามและนายจิรพงษ์แปลงแดง รองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครรังสิตผู้ลงนามพยานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ โดยนายพสุธาคันสอนรองผู้ว่าการก่อสร้างและบริหารโครงการผู้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้ลงนามและนายกิตติเมธกรพัฒนสวัสดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโครงการพิเศษผู้ลงนามพยาน โครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินบริเวณถนนรังสิตปทุมธานีตั้งแต่บริเวณรางรถไฟถึงท่ารถต่างจังหวัดจังหวัดปทุมธานีระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร ตามแนวทางการพัฒนาเมืองน่าอยู่น่าอาศัยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์เขตเทศบาลนครรังสิตให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย สามารถแก้ไขปัญหาสายไฟฟ้าและสายสื่อสารต่างๆที่อาจเป็นอันตรายต่อประชาชนและผู้สัญจรไปมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ แอท Rangsit City รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆของเทศบาลนครรังสิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณจุฑาทิพย์กกมาศนักกายภาพบำบัดซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของศูนย์กายภาพบำบัดของเทศบาลนครรังสิตค่ะสวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีค่ะ
พี่แอมคะศูนย์กายภาพบำบัดสถานพยาบาลบูรณาการแพทย์แผนไทยประจำชุมชนของเรามีการให้บริการอะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของศูนย์กายภาพนะคะ ก็ภายในศูนย์ของเรานะคะ ก็จะมีการให้บริการทั้งในงานกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็งานแพทย์แผนไทยนะคะ ก็ในส่วนของงานกายภาพบำบัดนะคะก็จะมีการให้บริการทั้งภายในศูนย์กายภาพบำบัด แล้วก็การลงเยี่ยมบ้านนะคะ ในในส่วนของการให้บริการภายในศูนย์กายภาพบำบัดนะคะ เราก็จะให้บริการทั้งคนไข้นะคะ ระบบกระดูกกล้ามเนื้อ ระบบประสาทนะคะ ก็รวมไปถึงพวกคนไข้ คนไข้ที่มีภาวะความเสื่อมของร่างกายนะคะ ข้อเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อมนะคะ ภาวะข้อไหล่ติดเนาะ หรือว่ารวมไปถึงอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ เราก็สามารถที่จะรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราจะต้องลงเยี่ยมบ้านนะคะ เราก็จะมีการเยี่ยมบ้านแบบบูรณาการนะคะ ก็คือลงเยี่ยมแบบกับสหวิชาชีพนะคะ ก็จะมีพยาบาลนะคะ ทันตกรรม แพทย์แผนไทย แล้วก็กายภาพนะคะ ลงไปให้บริการคนไข้นะคะ ในชุมชนในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินทางมารับการรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะ ที่ศูนย์ได้นะคะ เราก็จะมีทีมกายภาพลงไปประเมินนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่คนไข้รายไหนเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูได้นะคะ เราก็จะนำคนไข้นะคะ กลับมารักษาฟื้นฟูภายในศูนย์กายภาพของเราค่ะ
แล้วในส่วนของการให้บริการนะคะมีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการคิดอย่างไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็ถ้าเป็นบัตรทองภายในเขตพื้นที่นะคะ ของศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ ทุกศูนย์ของเทศบาล บัตรทองของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ค่ะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะรักษาฟรี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนบัตรทองนอกเขตบัตรทองต่างจังหวัดนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายการรักษาตามจริงเนาะแล้วก็จะมีประกันสังคมคนไหนใช้สิทธิประกันสังคมก็สามารถมารับบริการได้เช่นกันนะคะส่วนค่าใช้จ่ายก็จะต้องจ่ายตามจริงนะคะส่วนข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะก็จะสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนแล้วก็ทางศูนย์เรานะคะก็จะออกใบเสร็จแล้วก็ใบรับรองทางกายภาพบำบัดค่ะเพื่อให้คนไข้อะค่ะนำไปเบิกภายหลังได้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ยค่ะสนใจอยากจะเข้าไปสอบถามหรือว่าปรึกษาก่อนเนี่ยค่ะสามารถไปติดต่อสถานที่ที่ไหนคะ
ก็ในส่วนของงานกายภาพบำบัดนะคะของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะซอยรังสิตปทุมสิบซอยสิบนะคะหรือว่าเทศบาลหลังเก่านะคะจะอยู่ภายในตึกอาคารนะคะศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ
แล้ว เวลาทำการเปิดยังไงบ้างคะพี่แอม
ก็เราจะเปิดทุกวันจันทร์นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะคะเราก็จะมีให้บริการนะคะนอกเวลาราชการนะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะก็จะเริ่มให้บริการนะคะตั้งแต่ สี่โมงครึ่งนะคะช่วงเย็นนะคะจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะ โทรไปติดต่อสอบถามหรือว่านัดคิวก่อนนะคะจะต้องโทรติดต่อที่ไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์สองค่ะหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้าเก้าค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณจุฑาทิพย์กกมาศนักกายภาพบำบัดศูนย์กายภาพบำบัดของเทศบาลนครรังสิตของเรานะคะก็สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ